สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ที่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลด้วยค่ะ ลูก1ขวบ1เดือนไม่ชอบทานข้าวเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบทานข้าวคือเพราะว่าเราให้กินนมเยอะ กินนมมาก 1ขวบนะจะกินนมแค่3กล่องนะคะ ถ้าเทียบเป็นนมกล่องนะ กินนมแม่ก็ต้องกินประมาณสัก3มื้อเหมือนกัน คือกินเป็นเวลาและเราจะไม่ให้กินพร่ำเพรื่อ บางคนพอลูกไม่กินข้าวเราไปให้กินนม เพราะว่ากลัวลูกจะหิวหรือว่าขาดสารอาหาร แต่กลายเป็นว่าเขาก็จะเรียนรู้ว่า เอ้ยฉันไม่กินหรอก เดี๋ยวฉันไปกินนมแม่ที่ฉันมีความสุขดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ ต้องฝึกนิดนึงค่ะ หัวนมสั้นลูกไม่ยอมเข้าเต้าด้วยนะคะ น้ำนมก็หดด้วยแก้ยังไงนะคะ ถ้าลูกไม่ยอมเข้าเต้าแล้วน้ำนมหด ก็ต้องแก้ด้วยการปั๊มนมช่วยค่ะ ระบายน้ำนมให้ได้วันละ8รอบ เครื่องปั๊มนมต้องแบบ ทำให้แม่ฟินและน้ำนมไหล หรือแม่บีบมือ แม่บีบมือก็ได้นะคะ ถ้าฝึกบีบมือเนี่ย ฝึกบ่อยๆก็เก่ง ก่อนบีบก็กระตุ้นจี๊ดก่อนคลึงหัวนมแบบนี้ นะคะ แล้วก็บีบมือ น้ำนมถึงจะออก หรือบางคนก็นวดคลึงเต้านมไปนะคะ นวดคลึงไปก็จะช่วยให้ ฮอร์โมนออกซิโตซินมันออก มันหลั่งปุ๊บมันก็จะน้ำนมออกดีนะคะ ให้นมลูกจากเต้ากินทุเรียนได้ไหม กินได้ค่ะ คือ วันก่อนพี่กัลเห็นมีคนแชร์เนาะ ลูกเป็นผื่น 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 เพจหนึ่งนะคะ เพจหนึ่ง ลูกเป็นผื่นนะคะ แล้วเพจนั้นก็แนะนำว่า เป็นเพราะแม่ไปกินทุเรียน กินผลไม้ ทำให้ลูกเป็นผื่นเนาะ เอาจริงๆ ถ้าหลักการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย เขาก็ไม่ได้ห้ามนะคะ ไม่ได้บอกว่าลูกแม่กินผลไม้แล้วลูกจะเป็นผื่น ไม่เกี่ยวนะคะ สามารถกินได้นะคะ น้องอายุไม่ถึง1เดือน ท้องอืดตลอดเลย ดูวิธีการป้อนนมเรานิดนึง ถ้าให้นมแม่จากเต้าเนี่ยดูดถูกวิธีไหม ปากแนบสนิทกับเต้านมเราหรือเปล่า เพราะว่าถ้าปากแนบสนิทเนี่ยลมมันจะไม่เข้า แต่เมื่อไหร่ก็ตามลูกปากไม่แนบสนิทกับเต้าเนี่ย ลมมันจะเข้า ถ้าให้กินขวดก็ต้องดูว่า ยกขวดสูงน้ำนมไหลเร็ว จนทำให้ลมเข้าไปในท้องเยอะหรือเปล่า ยกขวดสูงเนี่ยใช่ว่าจะดีนะคะ พอน้ำนมไหลเร็วปุ๊บ มันก็จะเอาลมเข้าไปในท้องเยอะ คุณแม่ลองอย่างนี้กินครึ่งทางแล้วแม่ก็อุ้มเลอทีนึงแล้วก็ให้อีก ให้นมต่อ ปกติคลอดลูกกันกี่สัปดาห์นะคะ ไม่มีวี่แววจะคลอดเลย ทางการแพทย์เนี่ยได้ถึง 42 สัปดาห์ค่ะ คุณแม่ นะคะ ถ้า 39 วีคยังไม่คลอดนะคะ คุณแม่ลองนั่งท่าผีเสื้อ โน้มตัวไปข้างหน้า เอาหมอนหรือเอานั่งบนเตียงก็ได้ แล้วเอาโต๊ะมาวาง หรือนั่งกับพื้นก็ได้ค่ะ ท่าผีเสื้อนะคะ ดึงขา เหมือนนั่งขัดสมาธิ แล้วดึงส้นเท้าเข้าหาตัว เขาเรียกว่าท่าผีเสื้อ แล้วโน้มตัวไปข้างหน้า อันนี้จะเป็นท่าที่ เอาอย่างนี้ก่อนคุณแม่ต้องไม่มีความเสี่ยงใดๆนะไม่มีโรคกอดต่ำไม่มีภาวะครรภ์แฝด ไม่มีเลือดออกทางช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะสามารถทำได้ใช้แรงโน้มถ่วงช่วยให้หัวเด็กลงสู่อุ้งเชิงกรานได้เร็วก็จะกระตุ้นให้เกิดการคลอดเร็วนะคะ ลูกกินนมแม่เยอะดีไหมคะ1เดือนกินนมแม่เยอะถ้ากินนมเต้ากินนมเยอะ คือสิ่งที่เรากังวลคือ overfeeding เนี่ยมันจะทำให้น้องไม่สบายตัวแม่ก็ต้องดูว่าอะถ้ากินนมเยอะไปน้องมีพุงกางบิดตัวนอนไม่หลับงอแงอันนี้ก็คือเราก็ต้องปรับ ว่าให้ดูดเต้าที่น้ำนมเกลี้ยงเต้าแล้วจะได้นมน้อยๆนะคะ นอนดิ้นเหมือนร้องเป็นอะไรไหมคะเหมือนหลับฝัน ลูกวงจรการนอนของเด็กนะคะที่จะแบ่งเป็น2ช่วงใหญ่ๆคือหลับฝันกับหลับลึกเหมือนผู้ใหญ่นี่แหละแต่ผู้ใหญ่เนี่ยช่วงหลับฝันกับหลับลึกเนี่ยมันจะค่อนข้างห่างกันแต่ละรอบมันนานๆแต่ของเด็กเนี่ยมันสลับกันถี่เราก็เลยบางทีเราจะรู้สึกว่าเหมือนเด็กแบบหลับไม่สนิทจริงๆเขาหลับลึกกับหลับฝันเนี่ยสลับกันแบบทุก20นาทีอะค่ะช่วงแรกเกิดอะ ถ้าน้ำนมแม่เยอะจะให้ลูกกินนมผงตอนไหน ก็ขึ้นอยู่กับแม่จะเลิกเมื่อไหร่ถ้าแม่มีนมแม่แม่จะให้เรื่อยๆก็ได้ถ้าไม่เดือดร้อน ยาวไปเลยก็ได้นะคะ2ขวบก็ยังกิน3ขวบก็ยังกินได้5ขวบ7ขวบก็ยังกินได้ค่ะนะคะขึ้นอยู่กับแม่ค่ะอันนี้ ขวดนมสำหรับเด็กแรกเกิดควรจะใช้คอแคบหรือคอกว้างใช้คอกว้างเพราะมันจะคล้าย เต้านมแม่นะคะ นะคะแล้วก็จะทำให้น้องอ้าปากกว้าง เราจะเริ่มให้ขวดนมเมื่อลูกอายุ1เดือนหรือ45วันนะคะ ค่ะวันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ